พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นองค์คีตราชันที่พระอัจฉริยภาพสูงส่งยิ่งค่ะ
พระองค์ได้พระราชนิพนธ์บทเพลงต่างๆไว้มากมายในการแสดงความรำลึกถึงวันทรงดนตรี นอกจากการบรรเลงบทเพลงที่เป็นการตามรอยเพลงที่พ่อทรงแล้วจึงนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆมาทำการบรรเลงเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพอันสูงส่งยิ่งนี้ให้เผยแพร่ถ่ายทอดสืบสานจารึกจดจำอยู่คู่โลกใบนี้ไปตราบนานเท่านานครับ
ซึ่งนี่ก็คือคำตอบของข้อซักถามเมื่อปีที่ผ่านมาว่าทำไมงานการรำลึกถึงวันทรงดนตรีจึงไม่มีการนำเสนอบทเพลงอื่นๆนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นบทเพลงที่มีดนตรีที่ไพเราะมีจังหวะสีสันลีลาที่หลากหลายพระองค์ทรงโปรดดนตรีในรูปแบบของแจ๊สที่บรรเลงกันด้วยวงดนตรีขนาดใหญ่หรือว่าวงบิ๊กแบนด์เชิญทุกท่าน รับฟังบทเพลง Can't You Ever See ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สิบสามค่ะ
Can't you ever see that I love you eternally? All my heart and my soul from now forever will belong to you. Can't you ever see? Lovingly oh, I always be. All my thoughts and my dreams, my whole life is just meant for you. How can I make you see I love you alone? I never could have you for my own. I love you, love only you. Forever and ever, I'm yours, it's true. Life is meaningless that I will find my happiness. Without you, I would die. Can you see? I love only you.
How can I make you see I love you alone? I never could have you for my own. I love you, love only you. Forever and ever, I'm yours is true life. It's meaningless. I never find my happiness. Without you, I would die. Can't you see? I love only you. Can you see? I love only you.